สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อตั้มครับผม ครับเจ้าของร้านครับต้นไม้ครับ
ครับวันนี้ผมมาแวะพอดีผมก็เลยอยากรู้เกี่ยวกับบอนไซพอดีแบบ ผมอยากศึกษาเรื่องบอนไซ แล้ววันนี้ผมเห็นพี่กำลังเริ่มทำแล้วพี่เริ่มทำแบบเริ่มต้นแล้วก่อนผม ก็เลยอยากให้พี่แบบแนะนำมือใหม่ได้ไหมพี่เกี่ยวกับบอนไซว่ามันควรเล่นต้นไม้อะไรหรือว่าควรมีอะไรบ้างเป็นอุปกรณ์การดูแลต้นไม้ของเราอะครับพี่
ครับก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่ม
ครับ
หัดนะครับเพิ่งได้ดูยังไม่เคยทำจริงจัง พวกไม้บอนไซนี่ก็ผมสำหรับผมคิดว่ามันทำได้เกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ดอก หรือว่า ไม้ป่าต่างๆนั้นนะ
ครับ
แต่ก็เราก็สังเกตลักษณะไม้เอา ว่า ไม้ที่จะมาทำมันก็ควรที่จะเป็นไม้ที่มี ลักษณะข้อ ตาข้อลำต้น
ยังไงครับพี่แบบมีตัวอย่างให้ผมดูไหม
ข้อสั้นๆนะครับ
ข้อสั้น
ครับอย่างเช่น อันเนี้ยไม้ข้อยาวอย่างอินเดียอย่างเงี้ย เวลาเราจะทำต้นทำให้มันเป็นไม้แคระ มันก็คงจะข้อลำต้นมันข้อยาว
ๆหมายความว่าข้อยาวนี่คือตั้งแต่นี้ใช่ไหมครับลำต้น
เวลา ใช่ครับข้อมันยาวไปแล้วมันจะแต่งทรงทำบิดทำอะไรทำกิ่งมันจะไม่สวยเหมือนข้อตาสั้นๆติดๆกัน
อืม
เหมือนพวก ชา ต้นชาดัดต้น
อันนี้คือทำแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้คือตัดไว้เฉยครับยังไม่ได้เริ่มครับอันนี้คือข้อมันจะสั้น
ต้นอะไรนะครับพี่
ต้นอันนี้ต้นทำชาฮกเกี้ยนครับ
ชาฮกเกี้ยน
พอดีมัน ขุดมาจากบ้านก็เลยลองมาทำเล่นๆดูหัดไว้เพราะว่ายังไม่ได้จริงจัง
แล้วผมเห็นอยู่ตรงสามต้นนั้นนี่มัน ขึ้นแล้วใช่ไหมครับชาวเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
อันนั้นก็เพิ่งลงได้อาทิตย์ที่แล้วครับเพิ่งมันแตกยอด
อ๋อนี่คือหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมครับพี่ก็จะได้แบบนี้
ครับอันนี้คือหัดนะครับ
เอ้า
<laughs>
อ๋อแล้วทำไมนี่มันก็ต้นยาวอยู่อ่ะพี่แล้วทำไมมันทำได้
ก็เราก็จะทำทรงให้มันโค้งลองจินตนาการไปครับแล้วแต่เราเลยเป็นศิลปะ
อ๋อ
ไปขุดมาครับตัวนี้
อ๋อไปขุดมา
ใช่ครับ
อันนี้ก็ใช่นะพี่เนาะ
อันนี้เป็นครับไปขุดมาเหมือนกันครับ
อันนี้ทำไมยังไม่ใส่ลวดครับพี่ต้องยังไงครับ
ต้องรอดูกิ่งเลือกกิ่งก่อน ก็
อ๋อ
ครับ
หมายว่าที่เราตัดนี่เราต้องรอกิ่งแบบนี้ให้มันขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ครับค่อยๆเลือกกิ่ง
เลือกอีกทีนึง
ครับ
อ๋อ
ค่อยเป็นค่อยๆไป อันนี้คือ ต้องลองดูเป็นไม้ทดสอบดูตายไปก็ไม่เสียดายตรงนี้ครับ
แล้วมีแผนว่าจะทำลงต้นไหนไหมครับพี่
ตอนนี้ก็ทำ
มีแบบแผนว่าเราจะลงแบบต้นไหนแบบจริงจังเลยแบบให้มันสวยแบบเป็นรายได้ของเราเลยไหมครับ
อยู่ ที่บ้านก็ทำพวกเฟื่องฟ้าไว้ครับทำไว้เยอะครับเฟื่องฟ้าสาวิตรีเฟื่องฟ้าโชว์รากอะไรเงี้ยทำไว้
อ๋อ
ครับ แต่อันนี้ก็ เอามาลองดูมาลองหัดดูเอาไว้ซ้อมมือ ครับผม
ซ้อมดูนะพี่นะ
ครับ
แต่ผมชอบต้นนู้นน่ะ เดี๋ยวพี่ ต้น150ใช่ไหมครับตัวนั้น
ครับ
อ่าครับผม นี่นะพี่ มันมีต้นเล็กกว่านี้ไหมพี่มันจะ กลัวเข้ากระเป๋าไม่ได้
ต้นเล็กก็จะเป็นตัวนั้นนะครับสนเลื้อย
อ๋อนี่กำลังสวยเลย อ๋อเป็นสนเหมือนกันใช่ไหมพี่
สนเลื้อยครับสน
อ๋อนี่เป็นสวนสนไทยไหมครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสนเลื้อย
หรือยังไงสนเลื่อยนี่หมายความว่าไงครับพี่
คือมันจะเลื้อยไปตามพื้นนะครับ ทำทรงพวกไม้ตกกระถางไม้ลู่ลมอย่างเงี้ยครับ
ไม้ลู่ลม
ครับผม ก็
อ๋อมันคือต้นสนเขาก็นิยมทำนะพี่แต่มันคนละสายพันธุ์เนาะสนนี้
ครับปลูกสน ครับตัวนี้ก็ตัวเดียวกันครับกับตัวนั้นครับแต่มันต้นเล็กอยู่เฉยๆนะ
ครับ
ครับผม
ต้นนี้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับพี่ต้นเล็กขนาดนี้
อันนี้60 บาท
10 บาทเนาะ
60 บาท
แต่เอาไปทำบอนไซก็น่าจะได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ได้ครับต้องเลี้ยงให้ เลี้ยงก่อนให้เลี้ยงสักหน่อย
ถ้าสมมติเราเอาไปทำไงเนี่ยเราต้องตัดออกไหมครับตรงเนี้ยเนี่ย
ก็
ตัดออกเลยไหมครับเป็นตอหรือว่าต้องรอให้มันโตก่อนสักหน่อย
ที่จริงไงเราเลี้ยงตอก่อนก็ได้ครับให้โคนมันโต
ให้มันใหญ่ก่อนสักหน่อยเนาะพี่เนาะ
ให้มันเลื้อยให้มันเห็นทรงก่อนฮะแล้วค่อยไปเลือกกิ่งเอาว่าเราจะทำตรงไหนเป็นกิ่งหลัก
ถ้าสมมติเราเลือกตรงนี้ตรงนี้ก็ออกให้หมดเลยใช่ไหมครับข้างๆเนี่ย
ครับ
อ๋อที่ตั้งตรงนี้พี่ขอบอกสถานที่ตั้งหน่อยครับแล้วก็ที่ติดต่อสามารถติดต่อเราได้
อ๋ออันนี้เป็นร้านต้นไม้ครับร้านรวมเกษตรพันไม้ครับ
ร้าน โรงเกษตรพันไม้อยู่
อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นครับทางออกไปอุดรครับ
อ๋อทางไปอุดรทางซ้ายมือเนาะพี่เนาะ
ครับ
ตรงยูเทิร์น
อยู่ฝั่งซ้ายมือ ตรงข้ามสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่น
อ๋อ โอเคครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่นะครับพี่ชื่ออะไร
ชื่อตั้มครับผม
พี่ตั้มนะครับขอขอบคุณมากครับพี่ที่ให้ความรู้อย่างน้อยก็เป็นแบบสำหรับคนมือใหม่ที่ยังไม่เริ่มมากกว่างั้นพี่ก็ไปก้าวหนึ่งละอ่ะ
ครับ มือใหม่เหมือนกันครับ
พี่ก็ก้าวหนึ่งก่อนผม <laughs> เดี๋ยว ยังไงเอาไว้เจอกันเนาะพี่เนาะเดี๋ยวผมลองไปเล่นก่อนเดี๋ยวผมจะมาหาเรื่อยๆ
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ครับ